ขึ้นมาจากน้ำตกบัวตองครับ กำลังจะเดินไปที่น้ำพุเจ็ดสี เดี๋ยวเราไปดูกันว่า เจ็ดสียังไงกัน เรา Amazing กับน้ำตกบัวตองไปแล้วนะครับ เดินยังไงก็ไม่ลื่น เดี๋ยวเราไปดูความ Amazing ของ น้ำพุเจ็ดสีกันครับ ระยะทาง หนึ่งร้อยห้าสิบเมตร จากน้ำตกนะครับ จากตัวน้ำตก ก็จะมีทางเดินแบบนี้ครับ เดินสะดวก เดินมาเรื่อยๆครับ ครับข้างหน้าเรานี่นะครับ น้ำพุ เจ็ดสี เดี๋ยวเราเดินไปดูใกล้ๆกันครับ นี่ครับ โอ้ my god นี่ครับ น้ำพุเจ็ดสีครับ นี่ครับผมซูมเข้ามาดูใกล้ๆของน้ำพุเจ็ดสีนะครับ เป็นน้ำซึ่ง ผุดมาจาก พื้นดินนะครับ ผุดมาอยู่ตลอดเวลาเลย นี่คือผมว่าเป็นต้นน้ำของ เอ่อ น้ำตกข้างล่างเนี่ยนะครับ มี ดินตะกอนมีหินมีทรายออกมา เหมือนมีเขม่าสีดำๆนี่ผมไม่แน่ใจเกิดจากการทับถม ของใบไม้นะครับ เป็นสี ออกจากสีเขียวนะครับ สีเขียวมรกต นี่ครับ น่าจะเป็นต้นน้ำของ น้ำตกที่เรา ลงไปเดินเล่นกันมาเมื่อกี้นี้ครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือเป็นลำธารที่ ไหลมาจากน้ำพุเจ็ดสีนะครับ สังเกตว่าน้ำจะใสมากครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับนี่ ใสจนแบบ ใสจนเป็นกระจกครับ มองเห็นด้านล่างได้ มีปลา
All along.
เป็นบ่อน้ำที่ใสมากๆเลยครับ นี่ครับ เห็นปลาว่ายอยู่ด้านล่างนะครับ ครับ อันนี้คือป้ายบอกทางไปน้ำพุเจ็ดสีนะ ครับ
There we go.
Yeah, decriminalization is definitely the dumbest thing you can do.
So Republicans should be like
ครับนี่คือน้ำที่เกิดจากบ่อน้ำพุเจ็ดสีนะครับ แล้วก็ไหลลงไป ตกตะกอน รวมกันเป็นน้ำตก สวยงามด้านล่างครับ